โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยปูปลา ว่ายไปมาในทะเล โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยปูปลา ว่ายไปมาในทะเล
สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห ผิดคาดมาก คือเข้าใจความรู้สึกของแอดไหม แอดไปหาข้อมูลใน Google มา คือเกาะนี้เนี่ยอย่างสวยอะ ไม่คิดเลยว่ามาลงพื้นที่จริงแล้วจะเห็นสภาพแบบนี้ คือขยะเยอะมาก เศษกิ่งไม้ใบไม้เต็มไปหมด เหมือนเกาะร้างเลยอะ เอาดีๆ คำถามคือขยะมาจากไหน อ่ะ เราย้อนไปเมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะ เกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมาก คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร แล้วก็คลื่นลมแรง ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ ก็ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ภูเก็ต ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา แล้วก็กระบี่ ผลจากระดับน้ำสูงขึ้น ทำให้คลื่นซัดเอาขยะจากครัวเรือนนั่นแหละ เข้ามาบนเกาะ เมื่อน้ำลดลงจึงทับถมอยู่บนเกาะจำนวนมากเลย แสดงให้เห็นเลยนะ ถึงความมักง่ายของคนที่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด ไม่รู้จักเก็บขยะให้เป็นที่เป็นทาง คือเราไม่รู้หรอกว่าเป็นของใครบ้างใช่ไหม แต่มาถึงวันนี้ตอนนี้รู้เลยว่ามันเสียหายอย่างมาก มีผลกระทบอย่างมาก แอดแล้วก็เจ้าหน้าที่อ่ะเป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาสำรวจพื้นที่เกาะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักอะนะ ทำให้ตระหนักเลยว่าพวกเราทุกคนต้องร่วมมือแล้วก็ช่วยกันจัดเก็บขยะทุกชิ้น บนเกาะแห่งนี้ ให้สะอาดแล้วก็สวยงามเหมือนเดิมแล้วล่ะ ใครที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับแอดเพื่อพี่ไบรท์แล้วก็น้องวินนะ ในครั้งนี้นี่บอกได้เลยว่าคุณได้ทำประโยชน์สูงสุดจริงๆ ทั้งได้ปลูกป่าปล่อยปู แล้วก็ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้สวยงามอย่างแท้จริงอีกด้วย และหากเราสะท้อนกลับไปยังทุกคนนะ ว่าให้ทุกคนเนี่ยจัดเก็บขยะในครัวเรือนของตัวเองให้เรียบร้อย จัดเก็บลงถุงให้สะอาดเป็นระเบียบ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีก ขอฝากทุกคนเลยนะ นี่มันเป็นผลกระทบต่อโลกจริงๆ คิดดูสิ ถ้าขยะพวกนี้มันไม่ย่อยสลายอยู่แล้วใช่ไหม มันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ทะเลบางชนิด เพราะว่าบางชนิดเนี่ยเขาจะมาวางไข่บนเกาะ มันก็วางไม่ได้เพราะมีขยะสะสมอยู่ ทับถมอยู่ แล้วก็มันอาจจะเกิดเป็นการสะสมของแก๊สพิษในระยะยาวได้ด้วย ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันนะ นึกภาพไม่ออกเลยอะว่าเกาะแห่งนี้จะแย่แค่ไหน แล้วก็ขอส่งต่อบุญกุศลในครั้งนี้ในการช่วยเหลือเกาะแห่งนี้นะ ขอให้พี่ไบรท์กับน้องวินเนี่ยได้มีความสุขได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเลย พวกเรามาด้วยใจก็ส่งต่อด้วยใจกันจริงๆ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แอดก็อยู่ที่เกาะเสร็จตำบลภูมิเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เรามาสำรวจพื้นที่ในการปลูกป่าชายเลนในวันเกิดน้องไบรท์นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ วันนี้ก็เป็นแรม สิบสาม ค่ำที่มาดูวันนี้ก็เพราะว่ามันเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกันนะคะ กับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่งจะตรงกับขึ้น สิบสาม ค่ำนั่นเองระดับน้ำก็เลยจะใกล้เคียงกันนะคะ ตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นมานะคะ ก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นตัวชายฝั่งตัวเกาะสักเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาสำรวจพื้นที่ในช่วงเย็นกันอีกทีนึงนะคะว่าถ้าในกรณีที่เรามาปลูกป่าชายเลนช่วงเย็นเนี่ยมันจะระดับน้ำก็จะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น คืออาจจะ น้ำก็จะลดลงนะคะ อ่า พื้นที่ของเกาะนี่ก็จะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปลูก ป่าชายเลนในตำแหน่งข้างในนู้นนะคะได้นะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะก็เลยไม่สามารถที่จะลงไปได้นะคะ ที่นี่เนี่ยขยะค่อนข้างจะเยอะนะคะ เกิดจากการที่ คลื่นซัดพามานะคะทำให้มีการเกาะกลุ่มของขยะในเกาะเยอะมาก เดี๋ยววันนั้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่เป็นวันเกิดของน้องไบรท์ เดี๋ยวพวกเราก็จะช่วยกันเก็บขยะด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้อนุรักษ์ธรรมชาติทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ย สะอาดนะคะ สวยงามให้เกาะแห่งนี้สวยงามขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือขยะเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวพวกเราช่วยกันก็จะทำให้เกาะนี้สวยงามเหมือนเดิมนะคะ